อ่าเริ่มเลยเริ่มเลย
ค่ะก็วันนี้ขออนุญาตเริ่ม topic discussion เรื่อง sport injury เอ่อ common joint dislocation นะคะ โดยที่หัวข้อที่จะพูดวันนี้เนี่ยก็มีเรื่อง shoulder dislocation aco เอ่อ acromioclavicular joint dislocation elbow dislocation hip dislocation แล้วก็ knee เอ่อ knee dislocation นะคะ เรื่องแรกที่จะพูดเนี่ยก็คือเป็น shoulder dislocation นะคะ ก็จะเริ่มด้วยเรื่องของ anatomy ของไหล่ค่ะ ซึ่ง anatomy ของไหล่เนี่ยหลักที่ใช้ในการควบคุมการเคลื่อนไหวของไหล่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ ส่วนหลักๆ ค่ะ ก็คือ sternoclavicular joint glenohumeral joint แล้วก็ acromioclavicular joint แล้วก็ scapulo เอ่อ thoracic articulation ค่ะ ซึ่งจอยที่สำคัญเนี่ยก็คือเป็น glenohumeral joint ค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็น ball and socket อะค่ะทำให้หัวไหล่เนี่ยสามารถขยับไปทุกทิศทาง ซึ่งจอยนี้เนี่ยมีเอ่อง่ายง่ายต่อการ dislocation ค่ะ คิดเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเอ่อ shoulder joint dislocation นะคะ นอกจากนี้เนี่ย anatomy ของไหล่ก็ยังประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ที่ทำให้เกิด joint stability อะค่ะ โดยที่จะแบ่งเป็นเอ่อ static ซึ่งซึ่งเป็นส่วนของ ligament ค่ะ แล้วก็เป็นส่วน dynamic ซึ่งมักจะเป็นส่วนของ muscle ที่ช่วยในการ stabilize อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง anatomy เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ต่อไปก็จะมาพูดถึง mechanism
ตัวไหนสำคัญกว่า
ของ
Dynamic หรือ Static Stabilizer
เอ่อ dynamic ค่ะอาจารย์
ไม่ถูกค่ะ Static ค่ะ Static ก็คือพวกแคปซูล labrum ทั้งหลายหนูย้อนกลับไปค่ะ อันนี้หนูต้องรู้จักนะคะ เวลาที่ข้อไหล่หลุดเนี่ย ในคนอายุน้อยกับอายุมากเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่คนอายุน้อยที่จะฉีกขาดเป็น static หรือ dynamic stabilizer
เป็น static ไหมคะ
อ่า static ก็คือแคปซูลนะตัวสำคัญเลยก็คือตัวแคปซูล labrum นะฮะข้อ สอง ข้อ สามเนี่ยนะ อันนี้คือตัวสำคัญเลยนะฮะก็จะมีการฉีกขาดของเยื่อหุ้มข้อนะเราเรียกว่า Bankart lesion แคปซูลฉีกขาดนะแต่ในคนอายุมากเนี่ยสิ่งที่จะฉีกขาดก็คือตัว dynamic
Rotator cuff
ตัวไหนสำคัญนะเออ rotator cuff
Rotator cuff
ถูกต้องนะนั้นคนอายุมากเนี่ยเทรนก็คือ cuff จะฉีกขาดนะ cuff ฉีกขาดก็ทำให้เกิด shoulder dislocation ได้เหมือนกันนะนะครับ แต่ว่าตัวที่จะ recurrent dislocation มักจะเจอในพวกที่เป็น static stabilizer นะนะ dynamic จะไม่ค่อยมี recurrent dislocation อ่ะต่อค่ะ
ค่ะ mechanism of injury เนี่ยก็คือจะเกิดได้ทั้ง trauma แล้วก็ atrauma ค่ะ โดยที่ trauma เนี่ยมักจะเกิดเป็น anterior dislocation ซึ่งพบมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ shoulder dislocation นะคะ ผู้ป่วยเนี่ยก็คือจะมักอยู่ในท่า abduct extension แล้วก็ external rotation arm ค่ะ ซึ่งจะอยู่ในเป็น throwing position นะคะ แล้วก็เอ่อ anterior dislocation เนี่ยก็คือจะทำให้เกิดไหล่หลุดซ้ำได้อะค่ะ ต่อไปก็จะเป็น posterior dislocation นะคะ ซึ่งผู้ป่วยเนี่ยมักจะอยู่ในท่า adduct flexion แล้วก็ internal rotation ค่ะ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆท่าของ arm sling position นะคะ โดยสาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดได้จากแบบว่าการเล่นกีฬาแบบท่าเอ่อ arm sling อะค่ะ แล้วก็หรือว่าเกิดจากเอ่อ violent muscle contraction ตามหลังการชัก หรือว่าไฟฟ้าช็อตได้อะค่ะ ส่วน atraumatic เนี่ยก็คือจะเป็น capsular กับ ligament เอ่อ laxity ค่ะ หรือว่าอาจจะเกิดจาก muscle weakness ได้ค่ะ ในกรณีที่เกิดเอ่อ shoulder dislocation แล้วเนี่ยค่ะ มันสามารถทำให้เกิด instability ได้จากการ detach แล้วก็ stretching ของ glenoid labrum แล้วก็ capsule ซึ่งจะทำให้เกิดเอ่อการ shoulder dislocation ซ้ำได้ค่ะสำหรับการซักประวัติเนี่ยก็คือต้องถามถึง trauma แล้วก็เอ่อการชักหรือว่าการถูกไฟฟ้าช็อตก่อนหน้านี้ค่ะ อาจจะต้องถามถึงเรื่อง position ของไหล่ด้วยอะค่ะว่าถ้าที่คนไข้ล้มมาหรือว่ามีอาการมาค่ะ เป็น position แบบไหน จะบอกได้ว่าเป็นแบบ anterior dislocation หรือว่าเป็น posterior dislocation นะคะ แล้วก็ต้องถามด้วยว่าเคยมีแบบ previous dislocation มาก่อนหรือเปล่า หรือว่าเคยมี feeling ที่เป็นเอ่อ instability มาก่อนไหม เพื่อเพราะว่าอาจจะแบบว่าบอกได้ถึง laxity ของเอ่อคนไข้อะค่ะ นอกจากนี้ก็คืออาจจะต้องถามถึงเรื่องอาการ stinger หรือว่า numbness sensation ด้วยอะค่ะ เพราะว่าการมีเอ่อ dislocation นะคะสามารถทำให้แบบ stretch out ของ shoulder อะค่ะ จนไป stretch ตัว nerve ด้วย ก็อาจจะมี numbness ได้ค่ะ เรื่อง physical examination เนี่ยก็คือถ้าเป็น anterior dislocation เนี่ยก็คือจะมี prominence ของ acromion นะคะ แล้วก็เรื่อง specific test เนี่ยก็อาจจะ test for dislocation ก็จะใช้ Hamilton ruler sign ค่ะ ก็คือการเอาไม้บรรทัดเนี่ยทาบจาก acromion ไปยัง lateral epicondyle ค่ะ แล้วก็จะทาบโดยการที่แบบว่าเป็นรูปเนี้ยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเอาไม้บรรทัดเนี่ยทาบลงไปที่ shoulder ได้เลย เพราะว่ามันมี flattened deltoid อะค่ะ แล้วก็
Shoulder dislocation เนี่ย
test ที่สองที่เอ่อ test dislocation ได้ก็จะเป็น
shoulder dislocation เนี่ยมักจะมีการหลุดไปหน้าแล้วก็ไปด้านในด้วยนะ
Dugas test
เพราะฉะนั้นหมอก็จะสามารถทาบได้เพราะมันไม่ใช่หลุดหน้าอย่างเดียว มันจะหลุดหน้าแล้วก็ผูกไปด้านในด้วยนะ จะแตกต่างจาก posterior dislocation หนูใช้ Hamilton ruler ใช้ใน posterior dislocation ได้ไหมครับ ได้ไหมไม่ได้ Posterior dislocation จะไม่มีการบุกเข้าใน เข้าใจไหมฮะ มันจะไปแค่หลังอย่างเดียว แต่ไม่บุกเข้าใน แต่ anterior dislocation ถ้าดูในรูปเนี่ย หัวมันจะไปด้าน medial side ด้วยงั้น deltoid มันก็จะ flat นะครับ
แล้วก็อีก test หนึ่งที่ test dislocation ได้นะคะ ก็คือ Dugas test ก็คือให้คนไข้เนี่ยเอามือข้างที่มีเอ่อ dislocation นะคะไปแตะเอ่อไหล่อีกข้างหนึ่งก็จะพบว่าไม่สามารถแตะไหล่อีกข้างหนึ่งได้ค่ะสำหรับ test เอ่อ for instability นะคะ ก็คือจะเป็น apprehension test ค่ะ ก็คือจะเป็นการทำให้เกิดอาการภาวะไม่มั่นคงของข้อค่ะ เอ่อข้อข้อที่พูดถึงนี่ก็คือ glenohumeral joint นะคะ โดยที่ให้ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในท่ากางไหล่ร่วมกับ external rotation ประมาณ เก้าสิบ องศาค่ะ แล้วเราก็จะพยายามหมุนแล้วก็เหยียดไหล่เพิ่มมากขึ้น การตรวจ positive เนี่ยก็คือจะ positive เมื่อผู้ป่วยเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนข้อไหล่กำลังจะหลุดหรือว่าข้อไหล่เคลื่อนค่ะสำหรับ physical examination ของ posterior dislocation นะคะ ก็จะมีเอ่อจะพบเป็น prominence ของ posterior shoulder with flattened anterior ค่ะ แล้วก็เป็น prominence ของ coracoid process ค่ะ test ของ instability เนี่ยก็จะมี jerk test Kim test แล้วก็ posterior stress test ค่ะเดี๋ยวจะมีคลิปเอ่อ jerk test ให้ดูนะคะ
อันนี้ก็เราทำ flexion เห็นไหมฮะ abduct นะแล้วก็มือหนึ่งเนี่ย จับที่หัวไหล่นะบล็อกตรง scapula ไว้อีกมือหนึ่งกดที่ข้อศอกนะ แล้วหมอทำ axial loading เข้ามานะครับ คนไข้ก็จะมีอาการเจ็บทางด้านหลังหัวหัวไหล่นะครับ อันนี้คือ posterior apprehension test นะ แต่ตัว jerk test เนี่ยจะต้องมีลักษณะกึกกักกึกกักเข้าออก เขาถึงเรียกว่า jerk นะตัวนี้คือตัวตัวเป็นคน posterior apprehension test นะครับต่อเลยค่ะเชียร์นะ
มี Kim test อีกอันหนึ่ง
ตัว Kim test เป็นการตรวจ occult instability เป็นการตรวจ postero inferior นะนะครับ ก็คือจะต้องมีการ flexion adduct แล้วก็ rotate นะครับ แล้วก็ทำด้วยความรวดเร็วนะ อันนี้จริงๆไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ ที่ถูกเนี่ยเขาจะต้อง cross chest อย่างรวดเร็วท่านี้นะท่านี้มือ cross chest นะครับ ที่เขาให้ดูเนี่ยไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ดรคิมเคยตรวจหัวไหล่อาจารย์นะ เราทำให้ดูก็คือ flex แล้วก็ adduct นะครับ แล้วก็มือกดนะไปด้านหลังอย่างนี้ อันนี้คือตัวคิมนะหมอไปต่อเลยครับ คือหลักการก็ flex adduct แล้วก็ axial loading นะครับเชียร์ต่อต่อ
แล้วก็เอ่อผู้ป่วยที่แบบว่ามีไหล่หลุดเนี่ยก็คือเราต้อง test เป็น laxity test ด้วยค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดเอ่อจากการเอ่อ shoulder instability ได้ค่ะ sign ที่จะ test เนี่ยก็คือจะมี sulcus sign ค่ะก็คือเกิดเป็นรอยบุ๋มที่ใต้ต่อกระดูก acromion นะคะเอ่อเมื่อมีการเคลื่อนของแขนของผู้ป่วยลงทางด้านล่างอะค่ะลักษณะของเยื่อหุ้มข้อไหล่ยืดหยุ่นมากกว่าปกติ การตรวจนี้ก็คือจะมี superior glenohumeral ligament แล้วก็ rotator cuff interval ค่ะ ถ้า positive เนี่ยก็คือ sulcus sign มากกว่า สอง เซน โอกาสที่จะมี shoulder instability ก็คือสูงถึงประมาณ หก เท่าอะค่ะ แล้วก็ test ต่อไปก็จะเป็น test เอ่อ Gagey test ค่ะ ซึ่งเป็น test ที่เป็น hyper abduction test อะค่ะ ก็จะใช้ทดสอบเอ่อ laxity ได้เหมือนกัน
หลักการก็คือล็อกหัวไหล่ไว้นะ หลักการคือหมอ stabilize
Mirror in front of you
ล็อกไหล่ไว้นะ แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้
better evaluate the shoulder abduction angle.
นะ
This test is rated as positive with the shoulder abduction exceeding one hundred and five degrees. Positive test is indicative of laxity of the inferior glenohumeral ligament.
โอเค positive ก็คือว่าเวลาที่ abduction แล้วมันจะไปได้เกิน
Right, this was our video on the Gagey test.
หนึ่งร้อยห้า
And
องศานะ ไปได้เกิน หนึ่งร้อยห้า องศา โดยที่เราล็อกตัว scapula ไว้นะ เป็นการบ่งบอกว่ามี inferior laxity อ่ะต่อลูกไป
ค่ะแล้วก็จะมีพวก Beighton score นะคะ ก็คือเราจะตัดที่ประมาณ เอ่อสี่คือสกอร์เต็มมันจะอยู่ที่เก้าอะค่ะ แต่ว่าเราจะตัดที่สี่ก็คือถือว่าแบบเป็น high Beighton score แล้วอะค่ะ สำหรับเอ่อ associate injury นะคะ ใน anterior dislocation เนี่ยก็อาจจะมี associate injury ได้ที่ labral tear หรือว่า fracture ที่ glenoid rim เอ่อ humeral head impingement หรือที่เรียกว่า Hill-Sachs lesion นะคะ แล้วก็มี fracture ที่ tuberosity ได้ค่ะ อาจจะมี rotator cuff tear ได้ในผู้สูงอายุ แล้วก็อาจจะเอ่อมี axillary nerve injury ได้ทำให้เกิดมีอาการ numbness ที่ deltoid ค่ะสำหรับ posterior dislocation เนี่ยก็คือจะมี injury ที่ labral tear ได้เหมือนกัน แล้วก็มี fracture ที่ lesser tuberosity fracture ที่ posterior glenoid rim หรือว่า fracture ที่ humeral head impingement ค่ะ อันนี้จะเรียกว่า reverse Hill-Sachs lesion ค่ะ เอ่อ posterior dislocation เนี่ยก็สามารถทำให้เกิด rotator cuff tear ได้เหมือนกันค่ะสำหรับเอ่อ investigation นะคะก็จะฟิล์มเป็น
Hill-Sachs อยู่ด้านใน
เอ พี view Y view หรือว่าเอ่อ axillary view ก็ได้ค่ะ ซึ่งใน anterior dislocation เนี่ยจะไม่ค่อยนิยมทำเป็น axillary view อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นการ abduct เอ่อ shoulder ของผู้ป่วยทำให้ผู้ป่วยจะเจ็บมากขึ้นนะคะ ใน เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยก็คือจะใช้ดู injury associate injury ได้ค่ะสำหรับ posterior dislocation เนี่ยก็สามารถทำเอ่อ investigation investigation เป็น เอ พี view axillary view แล้วก็ Y view ได้ค่ะ แต่ gold standard เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็น axillary view กับ Y view ค่ะสำหรับ management นะคะเนี่ยก็จะเริ่มด้วยการ non operative ค่ะ อาจจะเริ่มด้วย Minch maneuver นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคลิป
อ่านว่าอะไรลูก อ่านว่าอะไร
Milch maneuver ไหมคะ
เออ Milch Milch เป็นภาษาเยอรมันว่านมนะ Milch เป็นชื่อคนชื่อคน Milch Maneuver
Relax นิ่งๆนะ
วิดีโอนี้กี่ปีแล้วลูก
น่า
เจ็บ
จะหลายปีแล้วค่ะอาจารย์
กี่ปี
พยายามไม่เจ็บ น่าจะเข้าแล้วครับ ไปตามสบายนะ เดี๋ยวนะอยู่ท่านี้นะครับ
วิธีการก็คือหมอจะค่อยๆ abduction นะครับเห็นว่าคนไข้ awake นะ วิธีนี้เราสามารถจะค่อยๆ abduct ช้าๆนะฮะจนกระทั่งคนไข้เนี่ยไหล่มันจะเข้าไปแบบนิ่มมากไม่รู้ตัวเลยนะแล้วก็หมอจะจบด้วยท่าดูกลางนะครับนะพอกลางไปสุดใช่ไหมฮะเสร็จแล้วค่อยๆเอาลงนะแล้วก็แตะไหล่นะถ้าแตะไหล่ได้แสดงว่าเข้าแล้วนะครับโอเคนะไปต่อไปต่อ
แล้วก็ถ้า reduction ท่าต่อไปก็จะเป็น traction counter traction เอ่อเทคนิคค่ะ ซึ่งจะต้องทำตอนที่แบบว่า sedate คนไข้อยู่อะค่ะ
ไม่ relax เนี่ยผมจะนะมันมีเคสที่เราเคยเห็นอยู่ให้มาอีกทีเนี่ยเป็น fracture dislocation เปลี่ยนมาเอ๊ะเป็นไงบ้างไม่รู้นะช้าๆมันจะไม่เข้าปุ๊บทีเดียวพอ muscle มันจะเริ่มล้า relax ก็จะแต่ถ้าให้ไม่หลับเนี่ยตรงนี้ถ้าให้ต้านให้ทีนี้มันรู้ไปครับเพราะพวกนี้พอ muscle relax
เวลา ดึงหมออย่าดึงกระชากนะครับ
คือจะไม่ทำ
ดึงช้าๆให้มันค่อยๆ relax นะ
ที่สังเกตเนี่ยที่มันงัด
ดึงสี่สิบห้าองศานะ
จะมีความแข็งพวกเราคุยหน่อย
ฉีด sedate คนไข้ท่านี้ต้อง sedation นะครับ ไม่เหมือน Muse technique Muse technique เราค่อยๆกางแขนไปเรื่อยๆนะ
ยกเว้นอีกกรณีนึงคือ
แต่ท่านี้ต้อง sedation หมอจะให้เป็น
ไข้ไม่มี
fentanyl pethidine Valium อะไรก็แล้วแต่นะอีกท่าหนึ่งคือเรามีผ้ามาคล้องแขนเพิ่มอีกอันหนึ่งท่านี้จะเหมาะในคนไข้แก่ หรือคนไข้ที่มี
ก็จะ
เบ้ากระดูกมันแตกด้วยนะครับ จะทำหน้าที่เป็นตัวโหนดึงให้หัวไหล่เข้าที่
ถ้าเป็นหนุ่มๆอาจจะไม่คนไข้อายุมากหน่อยก็
นะ คนไข้ที่มีเอ่อ greater tuberosity แตกหรือว่ามี rotator cuff tear ด้วยเนี่ย หมอจะต้องมีผ้าอีกผืนหนึ่งนะเพราะว่ามันจะไม่มีตัวหิ้วหรือดึงหัวเข้าเบ้านะครับ ต่อครับเชิญนะ
ก็เทคนิคต่อไปก็จะเป็น Stimson Maneuver นะคะ ก็คือให้เอ่อให้ผู้ป่วยเนี่ยนอน นอนคว่ำลงบนโต๊ะอะค่ะ แล้วก็ใช้ตัวลูกทุ่มค่อยๆดึงลงประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลอะค่ะ ให้คล้องไว้ที่ข้อมือ แล้วก็มันจะเกิดเป็น gradual traction นะคะทำให้ muscle spasm แล้วก็เอ่อมีเขาเรียกอะไร reduction แบบภายใน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ อีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีเก่าแล้วค่ะ แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้ว ก็คือ Hippocratic Maneuver ค่ะ
Hippocrates มันดู
แล้วก็หลังจากทำ reduction เสร็จเนี่ยก็คือเราต้องเอ่อ avoid external rotation หรือว่า adduction นะคะ ก็คือจะให้ใส่ arm sling immobilization ไป หนึ่งถึงสอง week ค่ะ แล้วก็จะทำให้แนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยทำ rehab เอ่อ rehab ด้วยค่ะสำหรับ operative management เนี่ย indication ก็คือจะมีแบบ failure conservative หก เดือน หรือว่ามี frequent dislocation นะคะ หรือว่าเกิด recurrent subluxation แล้วก็อาจจะ operative ในผู้ป่วยที่มี high high risk activity อย่างเช่นแบบ hiking หรือว่า swimming ค่ะ แล้วก็ทำในผู้ป่วยที่มี glenoid bone loss แล้วก็มี large Hill-Sachs lesion ค่ะสำหรับ goal ของ surgical treatment เนี่ยก็คือให้ restorable height ได้ค่ะ แล้วก็มีทำให้ joint capsule เนี่ยแน่นขึ้น แล้วก็มี balance loose ligament นะคะสำหรับ factor of recurrence นะคะ ก็จะมีหลาย factor ก็คือมี first of เอ่อ first age of first episode of dislocation นะคะ คือถ้าคนที่อายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ recurrent ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อายุ สามสิบ ปีเนี่ยก็คือ recurrent ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนอายุ สี่สิบ ปีเนี่ยก็จะ recurrent ได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ หรือว่าคนที่มีเอ่อ significant bone defect ค่ะ return แล้วก็มีคนที่คนที่เล่นกีฬาที่แบบว่าเป็น contact sport อะค่ะ หรือว่ามีกีฬาที่เป็น overarm throwing อะค่ะ แล้วก็ในคนที่เป็น hyperlaxity ก็มีโอกาส recurrent ได้ค่ะ ผู้ชายเนี่ยก็จะมีโอกาส recurrent ได้มากกว่าผู้หญิงค่ะ แล้วก็คนที่มีแบบว่า recurrent มากกว่า ห้า ปีอะค่ะ
อ่าหนูทำได้ดีนะ ละเอียดใช้ได้ เมื่อกี้ลืมบอกไปตอนที่เราทำการ reduction เนี่ย ก่อนและหลัง reduction หมอต้องตรวจ nerve อะไรครับเมื่อกี้เราพูดเรียกเชียดา
ยังไม่ได้พูดค่ะอาจารย์
เออ อันนี้สำคัญไหม
ต้องตรวจพวก brachial กับ
อ่าฮะต้องตรวจ brachial plexus ต้องตรวจ nerve ที่สำคัญ nerve อะไรที่ชอบ injure
เอ่อ axillary nerve ค่ะอาจารย์
ตรวจยังไงคะ
มันเป็นด้าน lateral side ของ arm เนี่ยค่ะ
ด้าน lateral side ของ arm นะเป็น area เล็กๆนะครับ อยู่ทางด้านด้านข้างนะ ประมาณตรงใกล้ๆ deltoid insertion นะเป็นวงเล็กๆ ประมาณเหรียญสิบบาทเนี่ยนะครับ ถ้าหนูหมอไม่ตรวจใช้เข็มมาจิ้มแต่บางทีคนไข้ก็จะไม่รู้ว่าตัวเองชานะโอเคครับ